สวัสดีครับมื้อนี้ซ่องพ่อใหญ่รถรักเกษตรนะครับ มา ถ่ายคลิปแปลงแม่แม่รุ่นพองานะครับ ที่ออกคลิปไป สี่มือห้ามือ มื้อนี้เรามาเฮ็ดข้างบวบงูเรียบร้อยแล้วครับ บวบงูของเราเฮ็ดข้างบักจางงามเลยครับพี่น้องเนี่ย บวบงูกำลังเท่าเท่ามือนะครับ กำลังเท่ามือขึ้นแล้วก็เฮ็ดข้างไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ ข้าหน้าทั้งพี่กับพักกระจ้อนนะครับพุ่นกับพักบุ่งนะครับ เฮ็ดบักยางงามเลยเลยนี่ พุ่น ทั้งพี่กับพักบุ่ง ผักกาดหินนะครับกินกับปนกับแก้วโอ้แซ่บ บ่ได้ใส่สารเคมีหยังเราก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาสีฮอร์โมน ธรรมชาติแหละครับนี่ล้วนๆเพราะว่า ดินอยู่แถวแกงละว่าทั้งนี้มันเพิ่นดี ปีหนึงนี่ เพิ่นที่เอารถแมคโครนะครับเป็นแพร่มาจกขึ้นมานะครับอยู่ทั้งข้างนะครับทั้งข้างฝั่งจังซี่แล้วก็ที่เอา เศษ หญ้าเศษผักตบชวาที่มักหมุมแล้วมาใส่แปลงผักนะครับของเรานะครับมันก็เป็นดินล้วนดินหยังงามขึ้นมานะครับบวกกับปุ๋ยคอก นะครับ ปลูกหยังมันก็งามนะครับเนี่ย ธรรมชาติล้วนๆครับพี่น้อง บวบงูนี่อีกจักหน่อยเดือนกว่านะครับก็เป็นเงินนะครับเฮ็ดข้างไว้เรียบร้อยในมือนั่น ที่ผมมาถ่ายทำเมื่อได้เฮ็ดนะครับ ทั้งปุ่นกับผักกระจ้อนก็กำลังงามนะครับ เนี่ย ถือว่าฝีมือเลยล่ะครับ เจ้าตัวเพิ่นก็มาได้มือนี่พูนอยู่พุ่น กำลังมัดผักที่ไปขายบัลละว่าตลาดนัดบัลละว่ามืออื่นนะครับแฟนคลับเราหลายเด้ จอดปั๊บคนแย่งกันแนมท่านกับท่านนี่ครับบัลละว่านี่ ขายของ เนี่ย สังเกตง่ายๆเลยครับคนใส่สารเคมีนี่ที่บ่มีห้อย ห้อยแมลงมาแคะมาหยังนะครับนี่ แต่ว่าตัวนี้เราปลอดเด้ครับเนี่ย ห้อยแมลงมาทำลายข้าวโพดเราอยู่นะครับก็ถือว่าเราบ่ได้ใส่สารเคมีเลยนะครับเนี่ย ทั้งพี่กับต้นหอมก็สิลกไปได้มือเนี่ย พุ่นเจ้าของเพิ่นนั่ง นั่งมัดอยู่มุมทางพุ่นครับเพิ่นกำลังได้ผัก ผักกระจ้อน นะครับ คะน้ากำลังงาม นะครับเนี่ย ตะไคร้เราก็ได้หักไปขายได้นี่ ใบตองเราก็ห่อสม กล้วยเราก็ได้ขายครับพุ่นเป็นเป็นหวีกำลังงาม บักเขียก็อีกจักหน่อยครับกำลังงามเลยนี่เฮ้ยกำลังเป็นดอกครับเรา ทำความสะอาดงาเด็ดใบทั้งรางบักเขียนะครับ อวยสวยงามเลยนะครับ แต่เฮ็ดจังซี่ลมมันโกกแดดแสงแดดมันส่องถึง พวกแมลงอีหยังมันกะ บ่คอยมาทำลายนะครับเนี่ย แล้วก็เฮ็ดจังซี่คู่ปีล่ะ นะครับเนี่ย ผักกะน้าอีกจักหน่อยก็งามเด้นี่ แต่ว่าผักกระจอดมือนี่กำลังเป็นดอกกำลังงามกำลังมัดกำ กำลังงามเลยล่ะ เนี่ย โอ้ย หนึ่งใส่ปลาเนาะลวกกินกับปนกับเกี๊ยว ปนอีปูแล้วเนี่ยนี่ใส่บักกอก สุดยอดเลยเนี่ยผักตัวนี้ลวกกินหนึ่งใส่ปลานี่โอ้ บัลละว่านี่ผักงามๆจังซี่ล่ะแล่นแย่งกันไปเลยครับเนี่ย แต่ละเสาของเราเราไปนี่ข้าวเดียว บ่พอยี่สิบนาทีครับ มีหลายอย่างบ่แม่นมื้อนี้ที่มีส้มปลาไปพร้อมติมื้ออื่น มื้อเช้าเด้อแฟนคลับบัน บัลละว่านะครับ ตลาดนัดอยู่วัดนะครับมงคลหลวง ประมาณนั้นแหละครับ เนี่ย งามเด้ครับเนี่ย บ่ได้ใส่สารเคมีหยังเลยครับเนี่ยเห็นบ่เห็นห้อยแมลงบ่ครับเพราะว่าซบกับหนานี่มันไปฝนต้นหนาวนำเข้าสู่ฤดูหนาวผักมันก็เฮ็ดง่ายนะครับพี่น้องเนี่ย ทั้งพุ่นกับผักซีลาวเป็นเงินเด้ โอ้ ผักผักซีลาวลวกบ่มื้อเนี่ย ลวกบ่เนี่ยผักซีลาวนี่กำลังงาม
ว่าสิลกเอาอยู่ย้อนเอายัง
อืม นั่นเราเฮ็ด กำซ้ำนั่นจักบาทละแม่รุ่น
สิบบาท
สิบบาทว่าซั่นเอ้ยมางามสวยๆคือเจ้าของเนี่ยเนาะบาทนี้
ปวดฟัง
ตรงเนี้ย สิบบาทได้ครับเนี่ยอยู่หันบ่แม่นเงินร้อยกว่าแล้วติอยู่หันน่ะ
สิบบาท อืม
ร้อยกว่าอันมื้ออื่นมีสมบ่มื้ออื่นมีสมปลาบ่
อื่นท่านไหนมีดอกมืออื่นน่ะสมปลา
เตี้ย อืมเนี่ย เราก็สิไปเอาอีกเด้ครับเนี่ยเพราะนี่เราสิมาตัดอีกอยู่เด้เนี่ยอย่างเก่งแล้วต้องเอาเงินหกเจ็ดร้อยแปดร้อยละมื้อนี้ นะครับเนี่ย นี่ได้บ่หน่อยเลยครับเนี่ย มัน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 ยอดมันอวบมันกรอบเนาะมันแนวของธรรมชาติมันก็เลย แฟนคลับเราก็เลยหลายนะครับบรรดาผู้เพิ่นมักกินผักกินหยังก็เลย คือบอกง่ายๆว่า ศูนย์เรียนรู้ประจำบัญชีวคอนี่สิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นเข้ามาตรวจสารพิษประจำตัวครับ เพิ่นที่เข้ามาซุ่มเข้ามาตรวจโดย โดยทางเกษตรอำเภอเกษตรตำบลประจำบ้านเวียงเพียอำเภอบ้านไผ่เฮานี่แหละครับ เพิ่นสิมาตรวจสารเด้ นะครับเพิ่นก็การันตีเลยว่าผักบัญชีกขอนี่ปลอดนะครับปลอดสารเลยนะครับ เนี่ย เราก็หาเอา ที่บ่หายอดนึงที่สิบบาท ประมาณนั้นแหละเนาะ หายอดหกยอด มันอวบนะครับทั้งทั้งทั้งเล่าอ่อน พี่ทั้งพี่เป็นดอกแล้วโอ้ย หักแล้วก็โป่งขึ้นมาใหม่ก็หักเอาอีกได้บาทนี่ ยอดน้อยก็เฮ็ดกำใหญ่คือเก่าแหละครับคือมันกำใหญ่มันก็เลยขายดีนะครับพี่น้องเนี่ยเราเรา เนี่ยจำนั่นแหละสิบบาทนะครับ เนี่ย บ่มีอันบ่งบ่มีหยังเลยเนาะ ช่วงนี้มันเฮ็ดง่าย เฮ็ดง่ายกับอีกอย่างหนึ่ง คนคนคนก็พอได้ปลูกหลาย คนพอได้ปลูกหลายบาดนี้ผักเราก็เลยได้ขายดีแล้วครับช่วงนี้ โอ้ยแนมท่านกับท่านล่ะค่อยว่ามื้ออื่น บัดละว่าจอดปั๊บนะครับเนี่ยเป็นดอกโอ้ยซ้ำนี่กำลังงามเลยนะครับ เนี่ยเราก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเป็นชีวิตประจำวันของเราบ่แม่นว่าจะไปขายอยู่นัดเด้เนาะแม่รุ่นก็ลางเที่ยก็อันผักมันยาวมันพอดีขายแล้วก็ไปมื้อเว้นมื้อจังซี่นะครับก็บัดละว่าหรือว่าขายในบ้านไปจังซั่นนะครับลางเที่ยคนก็มาสั่งอยู่ทั้งสวนจังซี่ส่วนมากเราบ่จะขายให้ดอกคนมาซื้อทั้งสวนเราบ่ได้ไปพ้อคน ไปไปบัดละว่าคนหลายจังซี่เรามักแบบนั้นไหมครับเรามักคนหลายมามาเว้ามาจาโน้หัวม่วนกันไปจังซั่นนะไฮ่นาสาโทเราบ่มีเด้เราปลูกผักกับหาปลาเด้ส่งลูกส่งเต้าเรียนจนได้เฮ็ดการเฮ็ดงานมีหน้ามีตาอยู่ในสังคมนี่เด้อล่ะเนาะถึงว่าบ่มีไฮ่มีนาคือเพิ่นว่าขายแต่ผักกับปลานี่ล่ะส่งลูกจนได้รับราชการพุ่นล่ะนะครับอยู่ทางสายแก้วนะครับลูกสาวเราอีกผู้หนึงอีกคนหนึงก็มีธุรกิจอยู่ทางพุ่นน่ะอยู่ทางมุกดาหารนี่เป็นเจ้าของสวนยางพาราอยู่พุ่นหลายร้อยไร่ <laughs> ลูกสาวเรานะครับพอดีไปได้แฟนอยู่ทางพุ่นนะครับเนี่ยชีวิตประจำวันของเรามีก็มีความสุขแล้วล่ะหนี้บ่มีนะครับหนี้บ่มีมีก็มีแต่หนี้เจ้าของรายวันนั่นแหละเนาะ <laughs> ก็อยู่ได้แล้วครับอยู่นำบ้านนอกบ้านนาเฮาซ้ำนี่เนี่ยเราที่เอาเงินว่าหกเจ็ดร้อยบ่แม่นเด้เผลอๆเงินพันนี่มื้ออื่นนี่ประมาณนั้นแหละนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อที่เขามาเบิ่งเขามาชมนะครับช่องพ่อใหญ่รถรักเกษตรนะครับเขามากดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณหลายๆผู้ลางคนก็เขามาคอมเมนต์ถามนะครับก็ตอบได้ตามที่ตอบได้ล่ะครับบางสิ่งบางอย่างเขาก็ที่เขียนเขียนพิมพ์ตอบไปจังซี่มันก็พิมพ์ยากอยู่ครับก็ติดต่อมาในส่วนตัวได้นะครับเข้ามาในเพจของผมก็ได้นะครับอยู่ทาง Facebook นะครับพ่อใหญ่รถรักเกษตรคือกันล่ะครับทักเข้ามาในทักแชทเข้ามาถามเลยครับเรื่องการวิธีปลูกผักปลูกหยังกะก็ที่ถ่ายทอดความรู้ให้นะครับตามที่มีประสบการณ์นะครับผู้หนึ่งหูหนึ่งผู้หนึ่งหูหนึ่งนะครับบวกกันมันก็ที่แก้ปัญหาได้นะครับบางสิ่งบางอย่างมันที่เป็นเส้นผมบางภูเขาเด้นะครับเนี่ยเราก็ชีวิตประจำวันเราจังซี่ล่ะผู้พ่อบ้านลงไปยามมองยามด่างขึ้นมาตีสี่ก็มาหดผักแต่เช้าๆเด้ครับนี่เราก็คั่วปลาพ่อบ้านก็มาหดผักถ่าประมาณนั้นนะครับส่วนหนึ่งก็ส่งหลานไปโรงเรียนนะครับหลานก็ใหญ่แล้วล่ะก็เว้าง่ายแล้วนะครับขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาชมครับช่องพ่อใหญ่รถรักเกษตรมื้อนี้สวัสดีครับ